ครับสวัสดีครับทีมงานลุยสารนาโดยลุงสันพี่น้องนะวันนี้กินข้าว กับลุยสารนาแล้วก็อีจ่อยแล้วก็เชฟวัดนี่ อาหารข้าวเราก็มี หน่อไม้ดองนี่ผัดเผ็ดหน่อไม้ดองพี่น้อง ลุงสันหนักหลายหลายแต่ปวดแผลกินไม่ได้เวลาคลำ นี่ลุงสันก็เลยขัวไก่ ขัวกระดูกไก่พี่น้องไม่ได้มีไก่บ้านหรอกไก่บ้านก็มีหลายเตยอยู่ไปกล่าวเขาเดี๋ยวเขาจะจับเอา ใส่กรอกหมู ผักที่ลุงสันชอบพี่น้อง น้ำพริกกะปิมันคือตัวมันเห็ดเลย ลุงสันเป็นหนองโอ้โหเปิดขาเลยแค่น้ำคูเราก็เป็นหนองหมดแหละ ผัก มะเขือยังเขาเอิ้นมะเขือยังก่อน
นั่นน่ะยายวัดจะ หาอะไรอยู่ อยู่ถึงตก
เขือ มันผมเรียกมะเขือพวงพี่น้องนี่เขาเอิ้นมะเขือยังไง
ท้าดูดูท้าดูดูแหง
ยัง
ยา
ไม่ได้แห้งได้หรอ
ยา
ตามแล้ว
ช้อน
เก็บอย่างใส่ถุงไหม อย่างน่ะ อย่างอ่ะ
โดด สันชอบลูกโดดพี่น้อง ลูกโดดไปเผ็ดแล้วพอต้องชอบลูกโดดตามอีกพี่น้องเลย ตามด้วย บำรุงสายตา
มึงตีนมาท่านได้ซักไปเล่นมิ้น
เอามอไซค์ไปนำเตะ
อยากแล้ว
ไปหนูปิกอัพขึ้นเขานี่ไง
ไป เราบ่ไปขาดเนาะขับรถนะ
เมื่อวานเนี่ย เมื่อยกับเมื่อย
ไปหาบางคนขอบปะ
ก็เลยขอไปหาเงิน
เพราะว่าไฟใหม่เริ่มเป็นเปลี่ยนแบบชีวภาพเอ็มแปล เนี่ยเอาเพิ่มนี่แหละพวกนี้นะอบตพยินยุ่นเนี่ย อย่างเลย
ว่าเอาว่าไม่คงแม่เอาไว้
แค่ไหน
หน่อยเหียนตะแก ไม่แต่งมาถึงแม่
มาไปหัว
ยูบูเนาะเสียพอ
ตอนมันเลยแหละ
ใช่นะ มาแล้วเตะ ใส่ไปบางพลังงาน
ไอ้น้ามันไอ้เลย
ขึ้นไม่ได้เลยหรอ
อืม
ขึ้นไม่หรอ
เดี๋ยวเรา มันก็ลุกลุก ติดแก้วเฮียได้ตามคนหน่อย เนี่ย เนี่ย
ไปยัดไปปักไฟขายหรอ มีมั้งโบราณมีเหรอ
ครับ
ไม่เหรอ
ปักเหนือ
เดี๋ยวทุกคราว
น้ำตา
แบบนะ ที่ไปที่ยัดเลย เอามองหามีแต่ว่าเงียบเลย ก็จับ พอเลย ให้มันติดไม่ได้
นี่เหรอ
อ่ะนี่หลังใหม่ ทุกอย่าง
เออ
ทุกอย่าง
บ้านคนเสียง
ตอนนี้เลือกขายแล้ว ตายอยู่บ้านนี้จะตี ก่อนเขาขายเราไปซีพ่อ
ไม่สั่ง
ครับ
เริ่มขายกันเลยล่ะ
ที่ว่าไม่ได้หลังใหม่นะมีแบบทุกอย่าง
ร้านอะไรจ้าง
เวลามึงห้องนี้ผลิต
เขาไปจ้างเสียง นี่ตัวได้หลานสาว จ้าง
จะเอา จ้างดีเนาะไปหาอะไร
ไป
เห็นมันมีงานเอาได้แพง
หลายร้อยแพง
เรื่อง 1,500เท่าไหร่
3,000
3,000น่ะคือละ3,000น่ะ ถ้าธรรมดาของเขาเหรอสิเอามาคือละ1,500
ทำได้มันพอแล้ว โอ้ไม่รู้หลาเกินนั่นหรอก
หลังใหม่ตัง
ว่ามันเช่าเดียว
ตัง
อ่ะจะทูละของหลานหน่อย
ตอนนี้มือแรงอ่ะ มือแรง
หลานหน่อยได้อายเนี่ยอายเหรอ อาย
ไม่อายแล้วไม่ได้จัง
มี
นี่จะหน่อย
ใช่มี
ของหมาหน่อย
มีพี่น้องเลย
จังเขาเป็นอีหยังดอกอีหยังนี่ล่ะเพิ่นจ้างซุ้มนี่ล่ะ
ด่ากระดังง่ายกระดัง
นี่ของลูกพ่วงอ่ะดี
แม่ครัวนั่นบ่เอาเพราะว่าเอาแค่เฮ็ดงานแค่เช้าเดียวเขาเอา5,000ค่าล้างจานเฮ็ดเอง
ว่ามีหน้าที่ไปหากินบ่แม่นแล้ว
ฮะ
จ้างก็ไปล้าง
บ่แม่นล่ะ บ่เอา ว่ามันแพงต้องเขา4,000เขาบ่เอา
พูดถึงว่าจ้าง จ้าง
แม่ครัวมาเลยอาบุ้งว่าโอ้ยมีหน้าที่ไปหาเงินเราเอา5,000
โอ้ยกันเลยเนาะ
เลยบ่เอาเลยเฮ็ดเอง หมูมือเตรียมหาแล้วเด้ล่ะจัดแบบหา อุ้ยไปพ่อเราไปหาพ่อไป
มือเนาะ
นี่หน่อยมันมาถาม อากุ้งน่ะไปถ่ายภาพหน้าบ้านมาให้เบิ่งแหน่ว่าพื้นที่มันเป็นจังได หลาย คิดสภาพ ภาพหน้าบ้านของบ่ ที่ว่ามันมีหยังเกะกะบ่มันพื้นที่มันพอบ่หยังนะ
กะปิจานบ่มี เฮ็ดพอดี
อืม
ไอ้โครงมัน
ย่านคนรับใส่นี่เฮ็ดพอดี แต่ทุกอย่างนี่มีแต่เงินคนรับใส่เด้ ทุกอย่าง
ลุกขึ้นไปกินน้ำ น้ำหมดเลย
ไอไปหลังบ้านไอสังเกตเบิ่งหนอนบ่
ใช่
อยู่หลังบ้าน
ครับไงขอจบแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะเดี๋ยวไง ลุงสันขอกินต่อนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับที่จบคลิปอย่าลืมกด subscribe ให้ลุงสันและทีมงานลุงสันมานานด้วยเด้อครับเด้อสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ